วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนกระถางแบบไม่ตัดแต่งรากนะคะ ซึ่งในกรณีนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อรากมีความสมบูรณ์ค่ะ กระบองเพชรเมื่อเลี้ยงไปนานๆนะคะ รากถ้าทิ้งไว้นานมากแล้วไม่ได้เปลี่ยนกระถาง รากที่เก่าแล้วจะมีสีเหลืองแข็งและไม่สามารถที่จะยาวหรืองอกออกไปได้เพิ่มนะคะ รากแก่พวกนี้หากเราเปลี่ยนกระถางควรจะต้องตัดทิ้งค่ะ เพื่อกระตุ้นการเกิดรากใหม่ที่แข็งแรงนะคะ แต่ถ้าหากในกรณีที่รากนั้นขาวสมบูรณ์เราสามารถเปลี่ยนกระถางต่อได้เลย เพื่อให้ต้นไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะคะ วิธีเปลี่ยนกระถางนะคะ เริ่มจากการที่เราลองวัดกระถางก่อนว่ารากและต้นเขาพอดีกับขนาดกระถางที่เราจะเปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นให้ใส่หินภูเขาไฟรองก้นกระถางค่ะ ตามด้วยดินปลูกนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็จัดแต่งน้องให้อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ค่อยๆแต่งค่อยๆใส่นะคะ สามารถขยับได้ค่ะเคาะดินเบาๆเพื่อให้ดินเซ็ตตัวนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็โรยหินโรยหน้ากระถางกันนะคะ ตกแต่งตามความสวยงามหรือความชอบได้เลยค่ะ หินโรยหน้ากระถางสามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะคะ จะใช้เป็นหินเลยหรือจะใช้เป็นดินอะคาดามะหรือหินลาวาก็ได้ค่ะ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนเรื่องของคุณประโยชน์ในตัวของหินลาวาและดินญี่ปุ่น จะมีคุณค่าทางอาหารนะคะ สามารถช่วยบำรุงน้องเขาได้ด้วยค่ะ หลังจากปลูกนะคะ เราจะโชยน้ำบางๆค่ะ และเว้นการรดน้ำไปอีกประมาณ 3-4 วันค่อยโชยน้ำใหม่อีกครั้งนะคะทำซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ ดูว่าต้นเขาฟื้นตัวเมื่อไหร่ ค่อยรดน้ำแบบปกตินะคะ ซึ่งการโชยน้ำไม่มีการฟิกตายตัวค่ะ ให้เน้นดูเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ งดการนำไปวางไว้ตามแดดปกติที่เลี้ยงก่อนนะคะ ให้เขาอยู่ในแดดรำไรเพื่อให้รากฟื้นตัวดีก่อน และต้นกลับมาแข็งแรงค่อยนำไปเลี้ยงตามแดดปกตินะคะ